ผมก็กดใหม่เจ็ดพัน ผมก็กดใหม่แปดพัน เยอะทั้งสามีภรรยาแล้วไล่เลย ผมก็กดใหม่แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ หัวเราะ แถมให้ใหญ่เลยไอ้อ้วนทุกวันนี้เพราะเนี่ยไอ้ชอบแถม คือไปตรงไหนก็ make friend นะ make friend โดยเฉพาะคนที่เป็นระดับชาวบ้านล่างๆเนี่ยชีวิตเขาเครียดมาก ชีวิตเขาเครียดมาก อย่างผมซื้อของแม่ค้าอยู่ทุกวันนี้ก็เหมือนกัน เขาบอก อ่าร้อยสี่สิบ ร้อยหนึ่งได้ป่ะ มันก็โมโหแล้วร้อยสิบแล้วกันไม่ได้ร้อยยี่สิบได้ป่ะ งั้นร้อยสี่เก้าร้อยสามเก้ามันก็หัวเราะกัน มันก็จะมีความสุข พวกเด็กขายขนมเหมือนกันนะเด็กขายขนมทำทำหยุดเนี่ย เมื่อก่อนนี่ชอบทานเวลาเราไปงานวัดอะไรเงี้ยนะครับจะเห็นพวกแม่ค้าสาวๆจะขายพวกขายดีไงแต่มันจะมีไอ้เด็กสองสามคนที่พ่อแม่มันบังคับให้มาขายอ่ะ มันจะนั่งแบบหมดอะไรตายอยาก เออเราก็จะเดินไปเฮ้ย เม็ดขนุนขายไง สามเม็ดบาท สมัยก่อนนะครับ บ้าเหรอ สามเม็ดบาทได้ไงสี่ได้เปล่า โอเคโอเคเอาถุงมาใส่ มันก็ถามคล้ายๆว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ ใส่จนกว่าจะบอกให้หยุด หยิบใหญ่หยิบใหญ่เราก็แกล้งนะเราก็แกล้งไปคุยกับเคสเนี่ยคุยแกล้งไม่มองหันมาเฮ้ยเต็มถุงเลยเหรอ เออไอ้บ้าเท่าไหร่สี่สิบสองบาท เต็มถุงเลยนะไอ้บ้า แล้วเราก็แกล้งสะบัด กลับไป มองเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น มองเห็นไหมครับว่าเกิดอะไรขึ้น เด็กวันนี้มันกลับไปที่บ้านนะ มันจะมีความสุขไหมแม่มีไอ้อ้วนคนหนึ่งนะมันต่อนะมันโง่โง่นะมันไม่มาดูฉันเลยใส่ใหญ่เลยใส่ใหญ่เลยเห็นไหมทั้งบ้านก็จะหัวเราะกันทั้งบ้านเห็นไหมครับ เห็นไหม นี่คือสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราทำแล้วเราจะมีความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนี้บ่อยๆเนี่ยเวลาเราไปไหนเราจะไม่รู้สึกกลัวหรือว่าหวั่นเกรงที่จะขอ favor จากใคร ยกตัวอย่างไปที่ญี่ปุ่นจะซื้อตั๋วรถใต้ดินอย่างเงี้ย ใครจะไปอ่านออก ไปสถานีอะไรเนี่ยเหรียญอะไร พี่เคทก็ง่ายนิดเดียวเปิดเปิดไอ้กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋าที่ใส่เหรียญญี่ปุ่นทั้งหมด
เอากระเป๋าเล็กอะค่ะ ให้ ให้เขาซื้อให้
ยื่นให้
เขาก็หยอดให้เรา
ยื่นให้เขาก็ถอนให้เรียบร้อยแถมมาเช็คให้ด้วยนะตรงไหมตรงไหม
ค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราหยอดผิดมันก็กินไปไงคะค่ะ
<laughs> อ่า แล้วลองคิดดูสิครับแล้วเสร็จแล้วพอพอเสร็จปั๊บเราโอ้ thank you thank you very much thank you ภาษาญี่ปุ่นว่าไง
อาริกาโต
อาริกาโตอาริกาโต
แล้วก็โกอาริกา
แล้วก็ขอถ่ายรูปด้วย ลองคิดดูสิครับคนนี้กลับไปที่บ้านเป็นยังไง วันนี้เว้ย <laughs> ได้ถ่ายรูปด้วยนะ
ได้ช่วยชาวต่างชาติ
ได้ช่วยชาวต่างชาติอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเขาจะมีความสุขนะฮะนี่คือพอเราทำอะไรเป็นผู้ให้แล้วเราก็จะไม่เคยกลัวเลยว่า การขอร้องให้คนช่วย นะครับโอเค
พี่วุฒิถามนิดนึงอินเดียนี่น่ากลัวไหมคนส่วนใหญ่จะค่อนข้างกลัวกัน
ใช่ครับทำไมถึงกลัวอินเดียใช่ไหมพี่ชาทุกคนโทรมาก็บอกอินเดียน่ากลัวทำไมน่ากลัวเพราะเรานึกถึงหนังสมัยก่อนเนี่ย หนังแขก เรานึกถึงแขกยาว เรานึกถึงเหม็นเหม็น เหม็นเหม็นบางคนบอกนั่งแอร์อินเดียแล้วเหม็นมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะคนนั่งคนนั่งเครื่องบินมันต้องระดับแล้วอ่ะแน่นอนอาจจะมีหลงมาสักคนสองคน ใช่ไหมอาจจะเหม็นเหม็นจะเหม็นได้ยังไงโธ่ เราเราหาเองแท้ๆเราคิดหาคือเวลาถ้าใจเรามุ่งหาคนเหม็นมันก็จะได้กลิ่นเหม็น จริงๆ จริงๆฮะ
แรงดึงดูด
จริงเออมันอันนี้ secret ไง secret ไง law of attraction
แรงดึง
law of attraction ถ้าเราคิดว่าเราจะเจออะไรมันก็จะเจออันนั้นอ่ะอ่ามันก็จะสอหาสอหาสอหา เหมือนบางคนที่จะไปผมถึงมีศัพท์อันหนึ่งบอกอย่าทุกข์ก่อนเที่ยวอย่าทุกข์ระหว่างเที่ยวแล้วอย่าทุกข์หลังเที่ยว อย่าทุกข์ก่อนเที่ยวเป็นยังไงก็หมายความว่าคุณอย่าไปหาข้อมูลมันเยอะเลยคุณบางคนอ่านแปดเล่ม
แต่ยังไม่ได้ไป
ยังไม่ได้ไปอ่านแปดเล่ม อ่ามันก็มีเหตุผลนะอ่ามันมีเหตุผลนะ มันมีเหตุผลไงทุกเล่มถูกอ่าเรื่องจริงทุกเล่มมันต้องมีข้อด้อยและมีข้อเด่นถูกไหม ฉันก็เอาเฉพาะข้อเด่นของแต่ละคนมาไง แต่มันจำไม่ได้ว่ะ มันงง มันเป็นไปไม่ได้เชื่อขอให้เชื่อ instinct สัญชาตญาณของตัวเราเองเราเอาตัวรอดได้แน่นอน ไม่ต้องห่วงเลยจำไอ้ที่หลักๆก็พอจำหลักๆเช่นไปจีนระวังเรื่องแบงก์ปลอมต้องแลกมาจากเมืองไทยห้ามเด็ดขาด ไปจีนเรื่องแบงก์ปลอมนี่ห้ามไปแลกที่นู่นยกเว้นธนาคารที่เดียวเท่านั้นมันจะมีบูธเป็นตึกอะไรก็อย่าแลกในสนามบินก็ห้ามแลกมันจะเป็นแบงก์ปลอม
ในสนามบินก็ห้ามแลกนะคะ
สองเวลาเราไปพักโรงแรมที่เมืองจีนเนี่ยนะครับเขาจะบอกว่าต้องมีค่ามัดจำก่อน
ร้อยหยวนค่ะ
ให้ระวังไว้ร้อยหยวนหรือสองร้อยหยวน
ค่ะ ค่ะ
แฟนคลับของพี่วุฒิจะรู้ดีเลยก็หยิบแบงค์ร้อยหยวนออกมาปั๊บเอากล้องถ่ายแชะ อ่าเวลาคืน please return this one
ให้ใส่ซองไว้เพราะไม่งั้นเขาคืนเป็นแบงค์ปลอมค่ะแล้วเราดูไม่ออก
ใส่ซองไว้นะ เวลาคืนมาให้คืนใบนี้ ฉันไม่รับไปดิใช่ไหมไม่งั้นโดนนะฮะ ไปเวียดนามเหมือนกันเวลาจ่ายที่เป็นแบงค์ดอลลาร์หนึ่งร้อยดอลลาร์ จ่ายปุ๊บแชะ ไม่งั้นอะไรครับไม่งั้นเราจ่ายไปแล้วเดินออกมาเอ๊ะตะกี้นี่ยูแบงค์มาแบงค์ปลอมอ่ะแล้วเราจะไปเถียงอะไรกับเขาอ่ะ
เป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ
เช่ารถเช่ามอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกันอ่ามานี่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 เรียกไอ้คนเอารถมาส่งมานี่มานี่มานี่ถ่ายสี่มุมให้ดูนะ ไอคืนสภาพนี้นะ ไอเวลาคืนไอคืนสภาพนี้ จบ เวลาไปติดต่ออะไรบริการที่ต้องจ่ายทีหลัง เซ็นมีทุกคนต้องมีสมุดพกไปนะสูตรสูตรของพี่วุฒิต้องมีสมุดพก เขียนเลย hotel วันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ three night คูณ วันละ ยี่สิบ ดอลก็เขียน เขียนคำ net ตัวใหญ่ๆเซ็นชื่อ
ไม่อย่างนั้นนะคะพอตอนเรา check out จะมี
ให้เขาเซ็นชื่อ
จะมี service charge มีค่าแม่บ้านบวกกันเต็มค่ะ
อ่าไม่งั้นก็จะมีค่านู่นค่านี่ค่านี่อ่าถามว่า เอ้า แล้วเขาจะยอมเซ็นหรือบอก I want you to be my friend อ่าใช่ไหม I want you to be my friend. If you forgot, we will become enemy. ใช่ป่ะ ใช่ไหมเดี๋ยวคุณลืมเขาก็บอกว่าคนทะเลาะกันคืออะไร ก็ตอนนั้นฉันบอกว่าอย่างนั้นนี่นาก็คุณบอกตรงนั้นแล้วคุณทำไมไม่กันมันจำไม่ได้เขียนดีกว่า เขียนเสร็จจบ
เรียกว่ามีความสุขแต่ว่าต้องรอบคอบ
ไปทุกที่ ต้องรอบคอบ ติดกันเป็นประจำ ลงรถลงลงเครื่องบินที่คุนหมิง นั่งแท็กซี่จะเข้าไปที่ท่ารถสิบหยวนนะสี่สิบหกบาท มันบอกว่าสิบหยวน ผมก็ในขอนามบัตรอยู่สิเอานามบัตรมาผมก็เขียนสิบหยวนนะไปท่าเซ็น มันก็มันก็เซ็นนะแต่ในใจมันก็สี่สิบหกบาทนี่มึงทำยังกับกูมาผ่อนบ้านอย่างเงี้ย ก็ผมไม่ต้องการทะเลาะกับคุณไง เออ แล้วคุณก็จะทุกคนก็จะเป็นเพื่อนเราเห็นไหมทุกคนก็เป็นทีนี้บางคนเราไม่เขาคือ mentality เขาเขาไม่เข้าใจอ่ะ ยกตัวอย่างผมไปเมืองจีน ผมไปไหนผมก็จะไม่เอามือถือไปพอมันนั่งรถปั๊บมันบอก I don't understand อ่าพูดเป็นจีนนะ我我不明白为什么没有手机你可以旅游อะไรอย่างเงี้ยว่า คุณไม่มีมือถือคุณไปเที่ยวได้ไง ผมบอกว่า อ้าวทำไมอ่ะ ไม่มีมือถือแล้วจะติดต่อกันยังไงอ้าวก็พวกคุณมีมือถือทุกคนใช่ไหมผมก็ยืมของคุณไง ก็จบไงโอ้โหมันจะมีเหตุการณ์มันจะมีอะไรที่สอนให้เราสามารถแก้ปัญหาด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกคนที่โทรมาหาพี่วุฒิพี่วุฒิจะจำไว้สองอย่างหนึ่งตอนที่คุณโทรมาคุณจะประหม่ามากเพราะฉะนั้นผมจะโทรมาสวัสดีค่ะ ขอพูดสายกับพี่วุฒิหน่อยค่ะครับ
อันนี้ต้องถามต้องถามน้องอำเพราะว่าน้องอำเป็นคนติดต่อพี่วุฒิโทรไปครั้งแรก
กลัวส่วนมากจะกลัวฮะเพราะว่าอย่างว่าไปขอความ favor จากคนเพราะว่าสวัสดีครับพี่อ่าผมผมวุฒิกำลังเรียนสายอยู่ครับคุณอะไรครับเขาก็บอกชื่อมาชื่ออ้ออ้อครับ คุณอ้อจะไปไหนครับพอดีอ่านหนังสือจะไปญี่ปุ่นค่ะไปเมื่อไหร่ครับ ไปวันที่สิบเจ็ดโอ้สักครู่นะครับ ออกไปด้วยไม่ได้ครับ แค่นี้ก็หัวเราะแล้วแล้วบอกไม่ต้องห่วงนะครับ จะไปไหนครับไปโตเกียวใช่ไหมครับ มีหนังสืออยู่ใช่ไหมครับอ้าวเปิดหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเปิดอ่า
พริตตี้พริตตี้ของเราทำหน้าที่อย่างดี
ใช่ทุกวัน ถามทุกวันหน้าหนึ่งร้อยสามสิบห้าเห็นไหมครับ ไปญี่ปุ่นอย่าไปดูแผนที่นะครับจำอย่างเดียวคือแผนที่รถใต้ดิน เพราะโตเกียวจะต้องเที่ยวด้วยรถใต้ดิน ไปแล้วอย่าลืมซื้อ one day pass นะครับ one day pass มันจะมีสองอย่าง อย่างหนึ่งรวมเก้าบริษัทเจ็ดร้อยสิบเยน แต่ถ้ารวมสองบริษัทสิบสี่ สิบสามสาย อันนั้น หนึ่งพัน เยน หนึ่งวันสามร้อยบาท ซื้อเอง หนึ่งพัน หนึ่งวัน หนึ่งพัน เยนนะครับ แล้วตรงนั้นเนี่ยอยากจะขึ้นเมื่อไหร่ อยากจะลงเมื่อไหร่ อยากจะขึ้นได้ตลอด อ่ามองดูซ้ายมือนะครับ เห็นคำว่าอาซากุสะใช่ไหมครับ ซ้ายมืออาซากุสะใช่ไหมครับ เขาบอกเห็นครับ นั่นแหละคือวัดโคมแดง วัดเซนสุจิ เห็นไหมมองขวามือมันนิดนึงเห็นไหมครับ อูเอโน อูเอโนนั่นทัวร์ชอบพาไปนะครับ แต่คุณจะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ อ้าวทำไมทัวร์ถึงพาไปทราบไหมมันหมดเวลาเร็วดี